เนื่องจากว่าการวิ่งประชันกิลรอบนี้มันเพิ่งเปิดซีซั่นมาใช่ไหมครับ แล้วแบบว่าไอคลิปในการวิ่ง war guild อะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ค่อยมีเยอะใน YouTube แล้วก็ลุงถือว่าผมอะอยากทำเรื่องของ war guild มาสักพักสังเกตได้ว่าช่องเราเนี่ยจะไม่ค่อยได้ลง war guild น้อยมากที่จะลงบ้าง <laughs> ก็มีลงบ้างไม่ลงบ้างอะไรอย่างนี้ส่วนใหญ่จะลงตอนที่เริ่มซีซั่นนะครับพอดีว่าซีซั่นก่อนอันนี้ผมแบบว่าไม่ได้ไม่ได้วิ่งกิลอะไรเงี้ยอาจมีซีซั่นนี้ที่มาวิ่งกิลนะครับเราเลย ผมก็เลยอยากจะเออเอาที่ผมเล่นนะครับ replay เนี่ยมาโชว์ให้ดูว่าเฮ้ยเราเล่นเป็นยังไงเซตไหนอะไรยังไง แล้วก็เป็นไกด์แนะนำด้วยเพราะว่าผมอยากให้หลายๆคนเนี่ยมาลองวิ่งประชันกิลดูผมว่าเป็นโหมดที่ค่อนข้างสนุกนะครับผมแล้วก็เผื่อจะได้แนะนำเซตด้วยอะไรนี้ โดยเราเริ่มจากคลิปนี้เนี่ยจะเป็น Arena หนึ่งก่อนนะครับ Arena หนึ่งเนี่ยด้วยตัวด่านผมขออนุญาตอธิบาย แล้วก็แนะนำเซตตัวเลือกแล้วกันนะครับผมนะโอเค Arena หนึ่งเนี่ยจะเป็น Arena ที่คล้ายๆกับศูนย์ฝึกของเจ้าตัว ชื่อว่าอะไรนะผมลืมแล้วที่เป็นผู้หญิงนะครับเออลืมไปแล้วเอาเป็นว่ามันจะมีเยลลี่เกตนะครับเป็นเกตกุหลาบเออเป็นเออคุกกี้กุหลาบอะครับมันเป็นศูนย์ฝึกของตัวนั้นมันจะมีเยลลี่กุหลาบลอยลงมา ซึ่งในการเล่นด่านนี้ครับจะมีอยู่สองเซตด้วยกันหลักๆ ก็คือ ใช้เป็นเจ้าตัว เทพธิดาผัดด้วยเจ้าตัวสายไหมนะครับหรือคุณจะใช้อีกเซตหนึ่งก็คือเป็นคุกกี้สปาร์กิ้งผัดด้วยเจ้าตัวนางเทพธิดาก็ได้นะครับมันจะมีสองเซตนะครับโดยที่เท่าที่ผมดูเนี่ยต้องบอกว่าเป็นข้อมูลนะตอนนี้อัดคลิปเนี่ยครับเจ้าตัวเซตเทพธิดาผัดสายไหมเนี่ยแต้มมันจะค่อนข้างดีกว่า โดยที่สมบัติในการเล่นเนี่ยก็จะมีหลายแบบด้วยกันนะ โดยที่ณตอนนี้นะครับเป็นรอบแรกที่แบบว่ากิว <laughs> ประชันกิวเพิ่งเริ่มเซตที่กิวผมเจออะไรเงี้ยก็จะเป็นเซตเจ้าตัว สองอันนี้นะครับแล้วก็สมบัติเนี่ย เป็นสายทำแต้มหมดเลย ซึ่งคุณสามารถไปเล่นหลายแบบได้นะ คุณจะสามารถไปประยุกต์ใส่กับเจ้าตัวรองเท้าก็ได้เป็นเซตนี้ก็เล่นได้นะครับเผื่อบางคนไม่มีสมบัติไข่ไดโนเสาร์ตัวตัวถ้าใส่สมบัติสามอันนี้แต้มจะน้อยกว่า โดยที่ เท่าที่ผมดูมาเนี่ยกิวที่ผมเจอรอบนี้เขาทำแต้มได้ประมาณสามร้อยเก้าสิบล้านนะครับเป็นน่าเป็นน่าจะเป็นเซตนี้แหละส่งไม่เจอเหมือนกันแต่มันจะมีอีกเซตหนึ่งที่เป็น Sparking ที่ผมบอกไปใช่ไหมครับผม Sparking เนี่ย Sparking ผัดเทพธิดาเนี่ยผมจำสมบัติไม่ได้ว่าใช้อะไรน่าจะน่าจะเอาอันนี้ออกเป็นจอกหรืออะไรเนี่ยแหละมันจะได้แต้มประมาณสามร้อยแปดสิบสาม สามร้อยแปดสิบสี่ก็ใกล้เคียงกันแล้วแต่เลยว่ามีอะไรยังไงบ้างมาดู replay ของผมกันนะครับผมจะเปิด replay ของผมแล้วกัน <laughs> ไม่อยากเปิดของท่านอื่นเกรงใจนะครับมา โดยที่ arena นี้เนี่ยผมว่าเทพธิดามันอาจจะเล่นง่ายกว่าหน่อยเพราะว่ามันวิ่งสั้นกว่าถ้าเป็น Sparking มันจะวิ่งนานกว่าแล้วก็ตอนนั้นมันต้องโดดสูงอะไรนั่นนู่นนี่นั่นมันจะยุ่งยากหน่อยนะครับเซตนี้ก็จะสำหรับผมผมมองว่ามันเล่นง่ายมือกว่าแล้วก็แป๊บเดียวก็จบนะครับ โดยที่เทพธิดาเนี่ยนะครับบางคนจะงงว่าทำไมอยู่ดีมันโหดเพราะว่าจากการอัปเดตที่มีการปรับความสามารถของเจ้าตัวเทพธิดาเนี่ยประมาณ patch สอง patch ที่แล้วเนี่ยครับมันมีการปรับให้เจ้าตัวนี้เพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิดตอนที่มันมีแม่เหล็กอยู่ฉะนั้นกฎเหล็กข้อสำคัญเลยในการเล่นเทพธิดาในด่านใน arena เนี่ยก็คือห้ามชนนะครับเพราะว่าชนปุ๊บคือโล่แตกแล้วมันจะแต้มค่อนข้างเสียหายไปพอสมควรเลยนะครับพอสมควรเลยนะอืมเนี่ยเราก็วิ่งธรรมดาเลยครับไม่มีอะไรมากแต้มมันจะมาเร็วมากนะสังเกตดูครับแต้มขึ้นรัวๆเลยอาจจะเพื่อที่ว่าด่านนี้ครับ อย่างที่บอกไปมันจะมีเจ้าตัวกลีบกุหลาบเนี่ยโรยลงมาเรื่อยๆอะไรพวกนี้ใช่ไหมซึ่งมันก็ตีว่าเป็นเยลลี่ปกติเหมือนกันและเทพธิดาก็จะ boost เจ้าตัวแต้มอีกแล้วก็เทพธิดาเนี่ยถ้าเผื่อใครที่เคยดูคลิปอยู่แล้วว่าที่เราทำแต้มครับน่าจะทราบมาอยู่แล้วว่าเออเจ้าตัวนี้แต้มมันมาเร็วในเวอร์ชัน combo bonus นะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปนะครับ อ่า ชึบชึบนี่ครับวิ่งไปเลยครับแต้มนี่เร็วมากไม่มีอะไรซับซ้อนเลยผมว่าไม่ต้องใช้ดวงนะบางคนอาจจะคิดว่าเทพธิดาเนี่ย มันใช้ดวงผมมองว่ามันไม่ได้ใช้ดวงอะไรขนาดอาจจะมีนิดนิดนึงแต่ไม่ได้แกว่งแบบเฮ้ยตาหนึ่งสามร้อยเก้าสิบตาหนึ่งสามร้อยแปดสิบอะไรอย่างนี้แต้มมากน้อยอยู่ที่การเก็บรายละเอียดเยลลี่ที่เราดูดได้นะเพราะว่าบางทีอะครับเจ้าตัวกีบกุหลาบเนี่ยมันอยู่สูงไปอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเราเล่นเป็นผัดหนึ่งเป็น Sparking เจ้าตัวนั้นก็ไม่มีอะไรมากไม่ซับซ้อนเลยนะครับผมนะ Sparking ผัดเทพธิดานะครับ ก็จะมีความเล่นง่ายเล่นยากคนละแบบกันนะเทพธิดาเนี่ยความเล่นยากคือคุณห้ามชนสิ่งกีดขวางเลย ส่วน Sparking เนี่ยอ่ะมันก็ห้ามชนเหมือนกันแต่ก็แบบว่ามันจะมีเพิ่มความยากไปหนึ่ง step ก็คือตอนที่ใช้ skill อะครับเราต้องกดกระโดดเก็บลูกโป่งให้ได้บางคนอาจจะไม่แม่นด่าอะไรเงี้ย Sparking อาจอาจจะเหมาะสมกว่าส่วนด้วยซ้ำแต่เทพธิดาอ่านแน่นอนครับว่าถ้าโชโล่แตกเลือดมันไม่ลดแต่ผมมองว่าเยลลี่ที่เราคะแนนเยลลี่ทุกชิ้นมันจะหายไปนะครับอืม ตอนนี้เราจะจบผัดแรกนะครับอันนี้กิวผมเนี่ยใช้เป็นว่าไฟชาบูไม่มีเหตุผลอะไรมากครับเพราะว่าเผลอไปกดผสมนะวัตถุวัตถุดิบมันเกินก็เลยเป็นอันนี้แต่ไม่รู้นะว่าใช้อาหารอันไหนดีกว่ากันนะครับมานี่ตายแล้วนะครับจบที่สองสองเจ็ดนะครับ นี่ ไปเลยครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมมองว่า arena นี้เนี่ยถ้าถ้าถ้าเท่าที่กูที่ของผมเล่นเนี่ยก็คือเน้นเก็บเยลลี่ให้ครบนะครับมันอนาคตที่มันอาจจะมีเทคนิคแบบลึกลับโผล่ขึ้นมานั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันเราเอานะตอนนี้อัดคลิปนะครับ มา โดยสมบัติเนี่ยโอ้โห ผมบอกเลยว่าต้องเป็นสามอันนี้นะครับถ้าไม่มีเนี่ยเย็นโอไปจะมีจอกกับรองเท้าที่สามารถใช้ทดแทนได้นะครับในสมมติว่าบางคนอาจจะไม่มีไข่หรือไม่มีสมบัติหอยอะไรอย่างนี้ นะผมแต่ผมมองว่าในสามอันนี้ครับเจ้าตัวสมบัติเปลือกหอยนี่น่าจะมีผลมากสุดนะครับ ไอหอยสังอะครับเพราะว่ามัน boost เยลลี่มากแล้วก็ถ้ามันไปพัดโดนที่ช่วงที่กลีบกุหลาบเยอะๆแบบตอนนี้โหมัน boost ขึ้นไปอีกสูงมากนะครับแบบเนี้ยนะครับเออ มันเคลือบมันเคลือบเจ้าตัวกลีบกุหลาบด้วยค่อนข้างดีมากๆนะครับ นี่เราก็วิ่งไปนะครับ โดยถ้าคุณใช้เซตนี้ครับใช้เป็นสมบัติสามชิ้นนี้ครับไอตอน สายไหมเนี่ยก็จะมีจุดที่ต้องระวังนิดนึงตอนช่วงใกล้ตายถ้าเราแบบว่าเออลากไปไม่ถึงขวดเลือดอะไรเงี้ยมันก็จะใช้ skill สุดท้ายไม่ทันซึ่งตามจริงการลากมันไม่ได้ยากมากขนาดนั้นนะครับผมก็เล่นตาเดียวก็ลากติดเลยแค่บางคนอาจจะเผลอลืมนะครับว่าเออมันได้ทีนึงนะอาจจะดูนะครับมันใกล้ถึงจุดแล้วนะครับเนี่ยสังเกตไหมครับว่าสายไหมในเลือดเราใกล้เต็มแล้วเนี่ยครับเราต้องเก็บขวดเลือดนี้ให้ได้นะครับผมนะซึ่งมันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนผมมองว่าลูกบาศก์ก็สำคัญเพราะว่าถ้าเราไม่ได้มีลูกบาศก์ก็อาจจะมีสิทธิ์ที่เราเก็บขวดเลือดไม่ถึงนะครับเนี่ยมันก็จะได้ขวดเลือดอีกอันหนึ่งจากเมื่อกี้เราก็จะบินใช้ skill สุดท้ายทันนะครับผมนี่แบบนี้เลยสบายๆนะครับ แล้วก็พอเราใกล้ตายเราก็พยายามเก็บเยลลี่ให้ครบเท่าที่เราจะทำได้นะครับผมนะ เนี่ยครับเนี่ยตอนก่อนตายมันจะได้เยลลี่มันได้เลือดมาก่อนนะครับก็ให้เล็งให้ดีๆนะครับนี่จบที่สามแปดหกนะครับซึ่งเดี๋ยวผมคงอาจจะไปลองไปแก้มือหลังไมค์ว่าน่าผมน่าจะทำได้ประมาณสามแปดเจ็ด สามแปดแปดได้อยู่เพราะว่าเมื่อกี้ตอนสุดท้ายเนี่ยเรามีพลาดไปบ้างนะครับผมนะเซตนี้ก็ได้ประมาณสามร้อยเก้าสิบนะครับสูงสุดนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเจอเนี่ยเจอท่านหนึ่งโอ้โหเขาเข้ารอบห้าได้ทั้งสามร้อยเก้าสิบนะครับประมาณนี้มาแชร์กันนะครับไม่ไม่ค่อยได้ลงวอลกิวก็ลองดูลองดูพยายามเปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนคอนเทนต์บ้างอะไรอย่างงี้เนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ